ภาพนี้
เสียนานแล้วครับ
ค่ะ
มันมีภาพบอกไว้นะคะ
ค่ะ เมื่อตอนเด็กๆนี่เคยตกน้ำป่ะคะเนี่ย
เคยครับ
ค่ะนี่เกือบจมน้ำตายนะ แล้วก็มีเทวดามาช่วยไว้ก็ละดวงนี้ เบอร์แปด ช่วงนี้มีปวดหัวเยอะไหมคะ
อ๋อ
ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆครับผม
อือฮึอันนี้เป็นกรรมเก่านะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะอันนี้เมื่อตอนเด็กๆเขาก็จะรับไปทีหนึ่งละ
อืม เกือบจมน้ำตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืมอันค่ะ อันนี้น้ำค่ะอันนี้
อืม อ๋อ เลขแปดแล้วก็มีภาพน้ำ แล้วก็เหมือน เหมือน เหมือนเรากำลังจะจมน้ำ เนี่ยค่ะ ภาพนี้นะจ๊ะ
แต่งงานไหมยังคะเนี่ย
ยังครับ
ค่ะชีวิตโดดเดี่ยว
โอ้ย ชีวิตโดดเดี่ยว
อืม
ภาพมันออกมาอย่างนี้นะ ลิไม่ได้พูดเองนะ
จ้ะอันนี้ของเขาอยู่คนเดียว
แล้วมีหัวใจด้วยค่ะอาจารย์
อืม ถูกต้องไหมคะล็อกล็อกแรกที่ทายไป
<laughs>
ถูกครับ
ครับ มีเชื้อจีนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นลูกหลานเชื้อจีนครับ
ค่ะ เชื้อจีน
ใช่ครับ
นี่เชื้อจีนบอกไว้
ค่ะ แล้วที่กากบาทไว้นี้ว่ามีสักไม่มีนะคะสักในตัวไม่มีนะคะ
ไม่มีครับ
มีเขาเรียกว่าอะไร มีลง ลง เขาเรียกว่าอะไร
ลง
ลงอะไรดีล่ะ
ลงหน้า
ลงหน้าหน้าทอง ลงอะไรดีล่ะ เคยไหม เหมือน
ไม่มีครับ
<laughs>
ที่บ้านค้าขายอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ค้าขายอยู่ครับผม
ค่ะบ้านเราค้าขายเอาพลิกด้านหลังค่ะ
อืม อ๋อ ทีนี้ไปดูภาพด้านหลังนะ
ครับผม
อ่า โอเคค่ะ ภาพด้านหลังเป็นยังไงบ้าง เป็นแบบนี้
แต่ว่าอยู่คนเดียวก็ไม่ใช่เนาะแล้วมีคนเขา มีคนมาชอบป่ะคะเนี่ยตอนเนี้ย
ผมก็ไม่แน่ใจครับตรงนี้ครับ
ค่ะตอนนี้เขาว่ามีคนมาแอบชอบหนึ่งคืน
แต่ว่า อ ม
นี่นะแต่เราไม่ได้สนใจเขา
ครับ
ค่ะ
<laughs> เป็นชายหนุ่มเสน่ห์แรงซะด้วย
ค่ะ ตอนนี้ช่วยทางบ้านอยู่หรือเปล่าคะค้าขาย
ช่วยอยู่ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็ บ้านก็ฐานะดีอันนี้ก็เริ่มมีฐานะ อันนี้ถ้วยเงินนะคะการค้าขาย อันนี้คุณพ่อของเขานอนอยู่ตรงนี้ ด้วยหัวใจ สองเออสองห้องนี้เขาเราเป็นห่วงทางบ้านมาก อันนี้พ่อ
พ่อที่
เสียไป
พ่อที่เสียไปแต่ว่าคือเขายังเป็นห่วง
ค่ะ ค่ะ เขาเป็นห่วง เพิ่งเสียหรือเสียนานแล้วคะเนี่ย
เสียนานแล้วครับผม
ค่ะ
ใจก็ยังเป็นห่วงอยู่เลยนะคะเนี่ย
ก็ ทำบุญส่งให้ท่านหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าท่านห่วงเราอยู่
ครับผมได้ครับ
ค่ะค่ะ ตอนนี้คิดที่จะถามอะไรอยู่ฮะ อันนี้จะได้เงินก้อน
อยากจะถามเกี่ยวกับการเงินปีหน้าครับผม
อือฮึ ก็เงินเกี่ยวกับปีหน้าก็จะได้เงินแค่เนี้ย เงินรออยู่ข้างหน้า
ครับ
อันนี้คือความคิดของเราเกี่ยวกับการเงินเนี่ยได้เงิน
อ๋อ
ครับ
ค่ะไม่ทราบจะได้มาจากไหนคุณก็ได้เงินแล้วกันนะคะ ปีหน้า ถือว่าเป็นคนมีโชค
อ๋อครับ
เกี่ยวกับความคิด เกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือการขายอะไรเงินอยู่ตรงนี้ นี่เงิน
อืม ยังรออยู่
ค่ะ ถือว่าเป็นคนที่มีโชคล่ะ อันนี้คนที่มาชอบถ้าหากว่าไม่เอาก็ไม่เป็นไร แต่เขามาชอบเรา
เออ ไม่ใจอ่อนบ้างเหรอคะ? <chuckles> หรือว่ายังไม่ทราบว่าใครมาชอบ เอ๊ะ น่าจะทราบนะ
ยังไม่ทราบครับผม
อือฮึเอามีคำถามอะไรพิเศษเปล่าคะ
<chuckles>
ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหรือถ้าการเสี่ยงจะมีมีไหมครับ
ไม่ต้องเสี่ยงค่ะ ไม่มี
อ๋อไม่มีนะครับผม
ได้ยี่สิบหก
ครับ
ใช่ไหมคะ?
ค่ะยี่สิบหก ถือว่าไม่มีโชคนะ โชคสำหรับ ได้ปีนี้สำหรับได้การค้าขาย
สิบสาม
เอาไม่ต้องเสี่ยง
อืม
มีนาใช่ไหมคะ
มีนาคมค่ะ สองห้าหนึ่งสาม
วันเกิดและการมีโชคของคุณนะคะ
อ๋อวันเกิดปีหน้าใช่ไหมครับ
อือฮึ
ครับ
เลขสองสองนะ
ครับผม
วันเกิด
จะมีโชค <chuckles>
อือฮึ แล้วมีคำถามอะไรให้ข้อหนึ่งค่ะ
ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหน่อยครับ
สุขภาพตอนนี้เจ็บขาข้างไหนอยู่คะเนี่ย
ก็มีขาข้างซ้ายจะกระตุกหน่อยอะครับ
อือฮึ หาหมออยู่ป่ะคะ
ก็ไปเรื่อยๆทุกทุกเกือบสองเดือนก็ไปครั้งครับผม
อ่าฮะ นี่เป็นเกาต์หรือเป็นอะไรอยู่คะเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้เป็นเกาต์แล้วแต่ว่ามันขาไม่ค่อยจะเป็นเส้นนี่ไงมันก็จะกระตุกครับผม
อือ ฮึอันนี้ก็เกี่ยวกับขา ค่ะ
อ๋อ
ก็หมั่นทำบุญบ่อยๆแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับปวดตรงนี้
ครับผม
ถ้าจะให้หายขาดทีเดียวก็บอกอุทิศบอกเจ้ากรรมนายเวรท่านหน่อยนะคะ หนึ่งหนึ่งเนี่ย
ครับได้ครับ
เพราะเพราะเราไปทำเขาไว้
อ๋อ
ครับ
อ๋อ มันเป็นกรรมของเราที่เราไปทำเขาไว้
ค่ะเป็นกรรมกรรมของเขา
ครับ
ชีวิตก็ขอให้อยู่อย่างมีความสุขแล้วกันนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ว่าจะอยู่ตัวคนเดียวก็ขอให้มีหลักธรรมะไว้ในใจ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เป็นคนที่สวดมนต์เหมือนกันหรือเปล่าคะเนี่ย
สวดมนต์ครับทุกวันนะครับ
ครับ นี่แหละค่ะเพราะว่าหัวใจตรงนั้นออกมา
อืมค่ะน่ารักมาก ค่ะ
ครับ
นะคะ โชคดีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
นะคะเรียบร้อยค่ะ
ครับ
สำหรับท่านที่สองนะคะ ตอนนี้ค่ะมีสายที่สามรออยู่นะคะ รอนานทุกสายเลย ไม่เป็นไรค่ะ รอนานแต่ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ดูให้ค่อนข้างลึก แล้วก็นอกจากนี้อาจารย์ยังมีแถมคำถามพิเศษให้ด้วยอีกหลากหลายคำถามมากๆเลย เดี๋ยวตอนนี้รีบขอทักทายก่อนนะคะ สำหรับสายที่สามที่รอสายอยู่ได้สักพักใหญ่ๆแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอะไรจ๊ะ
กกนกหน้า
คุณนะคะ คุณกนกนาถนะจ๊ะ
ค่ะ
คุณกนกนาถจ๋าเกิดวันที่อะไรจ๊ะ
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ค่ะ
พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะคะทราบเวลาเกิดไหมคะ
ค่ะ ก็ประมาณเห็นแม่บอกว่าสิบเจ็ดนะคะ เราเราตอนเย็นๆค่ะพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ
อืม ประมาณตอนเย็นๆนะ
ค่ะเย็น
อ่ะโอเค
อ่าห้าโมงเย็นนะตอนนั้น
อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวถ้างั้นถ้าประมาณนี้ก็ประมาณเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
ก่อนวัน
นอกจากนี้
สามสี่เก้า
อาทิตย์
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์จ้าวันเกิด
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์นะจ๊ะ
ค่ะ
โอเคนะคะ คุณกนกนาถจ๋าโทรจากไหนจ๊ะ
กรุงเทพค่ะ ดินแดงค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพนี่เอง
อ๋ออยู่ดินแดง
ดินแดงห้วยขวางนี่ค่ะ
นะคะแหม วันนี้